และจ้องตากันแล้ว ไอ้พ่อกันแล้ว ไม่เห็นมีวีแววว่ารักเปิดเผย อันนาตากูแล้ว อาโหมฟังอะไรกันนะ ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำเล่นลงเธอเสมอยังเคยพี่โทเอ้ย จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน ก็นาทีสุดท้ายยอมมาและยอมให้ประนาม แต่ก่อนก็ร้อนทางคุณลอนปานอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
ขอบคุณครับสนุกสนานด้วยกันนะหมดรอบเดี๋ยวให้เวลาสาวๆน้องๆนางรำกลับเข้ามาประจำที่ดื่มน้ำดื่มท่าซับเหงื่อเติมสวยกันสักแป๊บหนึ่งแฟนๆนักรำของเราก็อย่าลืมหาน้ำหาท่าเอาไว้ใกล้ๆเก้าอี้นะครับผมสูญเสียอาจจะชดเชยเหงื่อที่สูญเสียไปนะครับผมนะขอบคุณทีมงานของเดชาโชติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแล้วก็พี่เอกออแกไนซ์นะครับในการให้โอกาสพวกเราเดอะคอนเทนต์ได้มีส่วนร่วมในงานมหกรรมของทีมงานมาโดยตลอดนะครับฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับในส่วนของเดือนหน้ากรกฎาคมนะฮะมี มีงานให้ได้ติดตามไปค้าไปขายกันนะครับช่วยกันผลักดันหมุนเวียนเศรษฐกิจไปด้วยกันกับทีมงานของเดชาเดชาชาติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับเริ่มงานแรกก็ที่วัดสามร้อยยอดนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สี่ถึงสิบสองกรกฎาคมนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นไปต่อเนื่องกันที่ หนองส้มเขาย้อยเพชรบุรีบ้านเรานะครับเริ่มที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับในส่วนของรายละเอียดพื้นที่จับจองได้ที่ทีมงานของเดชาโชติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับในส่วนนี้ด้านบนเวทีเดี๋ยวเราต่อเนื่องกันนะครับติดบัตรธรรมดากันอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยว อะไรเอ่ย อ๋ออ๋อขอคุยกับกรรมการยังครับ คุยกับต้องต้องขออนุญาตกรรมการก่อนครับเดี๋ยวผมขอให้ก็ได้ยืนตรงนั้นเดี๋ยวโอ้หยุดหยุดหยุด นักร้องนักร้องนักร้องหยุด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  กรรมการครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยมีนักร้องพิการมาขอโอกาสร้องได้บนเวทีอนุญาตไหม อนุญาตนะอ้าวเชิญครับแหมเราก็จะใจร้ายจะไล่ให้ไปขอกรรมการเองกว่าจะถึงพอดีกันแหละอ่ะขึ้นมาบนเวทีเดี๋ยวช่วงนี้ ก่อนที่จะกลับขึ้นมาสนุกกันในรอบของปัตตภดาในรอบหน้าเดี๋ยวให้เวลานักร้องพิการนะครับร้องเพลงให้พวกเราได้ฟังกันสักหนึ่งเพลงส่วนใครจะร่วมมีน้ำใจร่วมทำบุญให้กับนักร้องก็ใช้ช่วงเวลาหนึ่งเพลงนี้นะฮะ สายไมโครโฟนอาจจะไปได้ไม่ไกล เอาขึ้นนะขึ้นนะเอาขึ้นก็ขึ้นนะครับเดี๋ยวนักร้องยืนตรงนี้เดี๋ยวน้องๆนางรำเป็นตัวแทนนักร้องสักคนหนึ่งนะครับมารอรับมาลัยน้ำใจให้นักร้องสักนิดหนึ่งด้านหน้าบันไดตรงนู้นนะเพราะว่าไปไม่ถึงสายไมโครโฟนไปไม่ถึงนะครับเพลงคลื่นนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณไปทางท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางทีมงาน The Content ด้วยค่ะ ที่เปิดโอกาสให้นักร้องพิการตรงนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ว่าบ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตเป็นตึกบังกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคาก็อยู่ไม่ได้ละเจไม่แก้วตาจึงจากพี่ยาไปอยู่หลังคาสีแดงที่เที่ยวตามหาไม่เจอควันตาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้นั้นมีแต่สีและแสงต้องยืนรันทดหมดเรี่ยวหมดแรงตามหาแม่ไอ้แดงที่ยังไม่เห็นและจะเจอรีบกลับเถิดนะมามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายฉันเพราะมีแต่ฉันและเธอกลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลงดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลงดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลง สามชาติรักครับของจากพี่น้องจ๋า เธอโยกอยู่ในฟอ ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอ ซ้ายขวาซ้ายเธออยากจะเซ็นไปออกอาหารหลังมาสุดหล่อที่เธอเลี้ยวมันคงไม่เสียวกับผมหรอกเธอโยกอยู่ในฟอ ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอซ้ายขวาซ้ายค่ำคืนยืนกลางถนนคอยโบกรถยนต์เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหน้าที่ของจราจรนอนหลับพักผ่อนนอนหลับให้สบายรถเครื่องให้จอดด้านหน้ารถยนต์ผ่านมาให้จอดด้านซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายหรือซ้ายขวาซ้ายก็เดินไม่พอแล้วนั่งอ่านก็ได้ บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสบายเหมือนกันนะอาบน้ำกันให้กันทุกทีเอาฮือมามาสีมาขับของรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไก่โพสพี่ก็ไปฝันว่าพี่ช่วยนำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันนะผูกพันรักกันด้วยใจ
เอา
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เฮ้ยกบที่ไหนมาวะ
ออกออก ที่ทนที่ทนที่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองเพื่อห่างไกลรักมันฝากกูเรือที่ไว้นำมาด้วยความเต็มใจ
ของจริงมาก
เอาคำรักเผยหวั่นใจด้วยความหวังดีถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม้แต่น้องไม่ต่างว่ายน้ำมาพี่สักทีอ่ะฮือมามาสีมากับของรักกันรักกัน
ด้านหน้ามีประชันกันแน่นอน เอา
ฮิปฮิปฮิปโปฮิปฮิปฮิปโป
เฮ้ย
โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายตะละลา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 ยี่ยี่ยี่ลา
เอายี่แล้วก็มา
ยี่ยี่ยี่ลาโอ้โหคอมันยาวมันเดินเก้งกางมันเดินเก้งกางตะละลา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 
เออ โอ้โหเป็นไงล่ะ เดี๋ยวนะ ยีราฟหรือว่าเต่าวะ
ฮะ
ยีราฟหรือว่าเต่า โอ้ยกินเต่ามาเลยว่ะ
เมื่อน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสบายเหมือนกันอาบน้ำกันให้กันทุกทีเอาหือมามาซีมาขับของมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไกลพ้นพี่ก็เคยฝันว่าพี่จะไว้นำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันนะผูกพันรักกันด้วยใจ เฮ้ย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 ยังยัง ยังไม่หยุดอีกจาน ที่ทนที่ทนที่ทนไว้น้ำเพิ่มลองลองข้ามคลองข้ามคลองเพื่อห่างไกลเรื่องมันฝากกูเรื่องไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักเผยหวั่นใจด้วยความหวังดี น้องอยู่ฝั่งโน้นฝั่งพี่อยู่ฝั่งนี้แม้แต่น้องเมตตาไว้นางฟ้าพี่สักทีอ่ะฮือมามาตีประขับของรักเธอรักเธอ ลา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  ขอบคุณครับ หมดรอบนั่งพักตั้งหลักดื่มน้ำเดี๋ยวกลับขึ้นมาสนุกสิทธิ์ของบัตรเหมาถูกทยอยส่งขึ้นมานะครับตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่กับตาโจ้อยู่ว่า ไอใบที่ส่งขึ้นมาหลังล่าสุดนี่เป็นชื่อเจ้าของบัตรหรือว่าเขียนยันมาให้พวกเราเนี่ย <laughs> น่ะผมว่าจะน่าจะเป็นยันของทางวัดแน่เลยพี่ดูแล้วเนี่ย ช่างอีทอุตาโจ้นี่เก่งเว้ย โชคชัยฟาร์มเฮ้ยจริงดิ
อันนี้พูด
โอ้โห จริงนะโอ้โหแล้วพี่ไม่ไม่บรรจงให้ผมสักหน่อย
ใจเหรอ ใจด้วย